สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยดูไม่เฮ้ยทีมคุณต้องตื่นเต้นด้วย
ผม
ดีใจกับผมหน่อย
เอาอย่างนี้
เออ
เจ้าหน้าที่เสียงครับรถไม้เสียงผมเลยครับคนเดียวเลย
<laughs>
โอ้โหซ้ายก็ลิเวอร์พูลขวาก็หงแดง โอ้
เออนะฮะ
แล้วลิเวอร์พูลหงส์แดงทีมเดียวกันไหมฮะ
ตายแล้ว ทีมเดียวกันนะดี
ก็แชมป์นะสิ
ก็แชมป์มาสิ
โอ้โห
วันจันทร์สีแดงครับ
แต่
สวัสดีวันจันทร์สีแดงนะครับ
โอ
ทัก้ทายคุณผู้ชม
ตายแล้ว
สีแดงสดใสเลย
ทุกคนด้วย นะครับ
โอ้
รถแห่พร้อมยัง
โหเขามีแห่กันแล้วนะแล้วคุณไปสำนักงานเขตบางรักยัง
ต้องไปจดแจ้งก่อน
ใช่ต้องไปแจ้งขออนุญาตแห่เอาจริงๆนะนี่
เออ
เฮ้ยเราอยู่บางซื่อ
เรื่องจริงนะ ก็ต้องไปขอที่สำนัก
ด้วยดูจตุจักร
ก็ต้องไปขอที่สำนักงานเขตจตุจักร
ผมว่า ต้องขอทั่วประเทศแล้วแหละ
เออ
ไม่หรอกคุณ
<laughs>
มันขอทั่วประเทศไม่ได้มันขึ้นอยู่กับหัวหน้าสำนักงานเขตด้วยเขาเชียร์ทีมอะไร
เออ
แต่เมื่อคืนมีวันไหลที่พระประแดง
มีไหม
เขาแห่ไปแล้วนะ
แห่
ที่งานวันไหลผ้าแดง
เอาวันไหลนี่ก็แห่ได้วันไหลก็แห่ได้ดิ
เออ
นะครับแล้วก็มีอินฟูอ่ะอินฟูหลายที่เขาก็แห่กันแล้วคุณต้าเพชรแฟ่นะฮะ
แห่แล้วแห่แล้ว
เออ
เขาแห่ก่อนที่ว่าจะแข่งอีก
มันยังไงมันก็แชมป์แหมดูอย่างนี้มันก็แชมป์ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
แต่ว่าพอแห่เสร็จตอนแข่งกันสิลิเวอร์พูลอ้าวพูดถึงลิเวอร์พูลเลยเจอสเปอร์
ครับ
โดนไปก่อนด้วยเหรอ
นะ โดนไปก่อนนะดิ
ไม่แถวบ้านผมเรียกว่าเปิดก่อนได้หลายปูด
เปิดก่อน อ๋อหลายปูดเลย
ก็คือต้องบอกว่าก่อนลงสนามสถิติขมมากเพราะว่า4นัดหลังสุดนะครับลิเวอร์พูลชนะ
<laughs> แบบถล่มทลายด้วยนะพี่
ก็คือ4ประตูขึ้นมา
ใช่
นะครับเราค่อนข้างมั่นใจแฟนๆก็ค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับก็เลยแบบว่ามั่นใจนิดนึงแต่มาโดนก่อน
โดนไวไม่เป็นไรเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกเยอะ
ส
ครับ
ที่จะเอาคืน
เปอร์เขาเจ็บหลายคนด้วยเปล่า
นะครับมันก็มาแล้วแหละแต่ว่ามันสู้ไม่ได้อย่างโซลันกี้ก็โหม่งให้นำก่อนใช่ไหมแล้ว
เจ็บ ซนก็เจ็บเจ็บเลยอ่ะ
ครับ
ที่เหลือลิเวอร์พูลก็เป็นเกมลิเวอร์พูลแล้วใหญ่ลังแตน
กระหน่ำซัมเมอร์เซลเลย
รถ
ก็คือเหมือนกับพับสนามบุกเลยฮะ
นะครับ ก็ ทางด้านของดีอาร์ต ก็ยิงเข้าไปนะครับแล้วก็อีก3ลูกมีโมซาร่าด้วยนะครับ
มีลูกที่สองนี้เป็นแม็กอลิสเตอร์
แม็กอลิสเตอร์แล้วก็โมซาร่านะครับแล้วก็มีทำเข้าประตูตัวเอง
มีกักโป
กักโป
แล้วก็ลูกที่ห้าที่เข้าประตูเองก็คืออูโดกี้อ่ะ
ด่าหน้ากันเลยว่างั้นเถอะ
ไปดับ ไปคุมกำเนิดซาร่าจะเพิ่มสถิติซะหน่อย
ใช่ไหม
คือแบบลูกนี้คือยังไงคือมันถ้าไม่โดนถ้าโดนก็เข้าไม่โดนก็เข้าซาร่าเพราะว่ามันวิ่งมาชาร์จแล้วเนาะ
โดนคุม ครับ
นะครับแล้วก็ ซาร่าก็ยังงงๆว่าเรายิงได้หรือเปล่าเนี่ย
จะล้ำหน้าหรือเปล่า
ก็ดู
ล้ำหน้าหรือเปล่านะ
VAR อยู่แล้วมีป่ะ
คนภาคก็ยังบอกซาร่าอยู่เลยก็ฉลองแชมป์กัน นะครับ
ก็ถูกใจกันนะ
เป็นแชมป์สมัยที่20
แชมป์ เท่าแมนยูเลยป่ะ
เท่ากันแล้ว
โอ้โห
นะครับเนี่ยดูภาพบรรยากาศ
แต่ถ้านับถ้วยอื่นนี่ก็คือเป็นเจ้าของอังกฤษแล้วนะ
นี่โอ้โหตาย
ถ้า
ทั้ง
โอ้
นับถ้ารวมทุกถ้วย
ใช่
เป็นเจ้าอังกฤษจริง
เนี่ย
ไม่รวมชาเลตี้
ผมหันหน้ามาแซวฝั่งนี้
ถ้วย
<laughs>
แล้วพอผมหันหน้ามาทางนี้อีกผม
<laughs>
มันไปไม่ถูกเลยอะ
นี่ ผมคิดมุกมาจากห้องทำงานเมื่อกี้เลยนะ
ว่า
ว่า
โปรดิวเซอร์เราเนี่ยเป็นคนที่เกิดเป็นคลอดก่อนกำหนด
ใช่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 
เกิด7 เดือน
ทำไม
แล้วลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือได้แชมป์ก่อนกำหนด
แล้ว โอ้โห
เพิ่งนัดที่ 34 เองอ่ะ
ไม่แต่พูดถึงแอดมินเราเนี่ยถ้าเกิดคลอดก่อนกำหนดนะ7 เดือนคลอดถ้า
ใช่
นี่น่าตัวกระจิ้ว
สัก6 เดือน 6 เดือน29 วันนะไปแล้วเนี่ย
อ๋อเกือบแล้ว
เออ
นี่ก็เริ่มแล้ว งานเยอะ
เออ
เอ้านะครับดูบรรยากาศฉลองแชมป์หน่อยเมื่อกี้เพราะว่า
ไปดู
โอ้โหบรรยากาศที่แอนฟิลด์นี่คึกคืนมาก
คือต้องบอกว่า ปี 2020 อ่ะเราไม่ได้ฉลองนะ 19-20 นะครับเพราะว่า
ติดโควิด
โควิด
โควิด
อะดิ
เนี่ยฉลองก็เต็มที่นะครับแล้วซึ่ง
ออกมาแล้วนี่ออกมาแล้ว
ก็คือนอกสนามเนี่ยเขามารอแห่ ต้อนรับตั้งแต่เกมยังไม่จบเลยนะ
ใช่เอางี้ว่าตั้งแต่รถบัสอ่ะเลี้ยวเข้าสนามยังไม่แข่งอ่ะก็เริ่มแล้วจุดพลุฟงพลุแฟร์นะครับร้อง
เขาเต็มที่อยู่แล้วแหละที่เนี่ยรับรองนะเมืองนี้นะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะวันฉลองโอ้โห
เพลง ก็ต้องบอกว่า
หมดไปค่อนเมืองมั้ง
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอัดอั้นเนาะแล้วก็ครั้งที่แล้วก็มี AP ไปสัมภาษณ์
ครับ
แฟนบอลเนาะ พี่เอกอ่านเมื่อเช้าก็บอกว่าประมาณว่าเนี่ย
มันอัดอั้นไงอัดอั้น
ก็ช่วงโควิดอ่ะมันเขานี่นะสกัดกั้นไม่ให้ออก่มาไงได้แต่แบบว่านั่งดื่มคนเดียวเชียร์ฉลองแชมป์อยู่ที่บ้าน
ใช
แล้ว
นะครับ
อืม
มันได้ความสะใจเพราะมันเป็นความเหนือความคาดหมายด้วย
อัดอั้นมาก
เพราะว่าสล็อตมาแทนเจอร์เกนคล็อปเนี่ย
ถูก ถูกทุกคนคาดหวังไง
ใครใครนี่มองข้ามหมดเลย
ใช่คาดหวังด้วย
มีคนมีกูรูของอังกฤษเนี่ยทายผลเอาไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มฤดูกาล20
เออ
คนเนี่ย
เออ
ไม่มีใครทายลิเวอร์พูลเลย
ก็
ใช่ใช่
สล็อตออกมาพูดเลยใช่ไหมออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
เออบอกว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากการที่คล็อปเนี่ยวางรากฐานเอาไว้ทั้งหมดเลยเขามาสานต่อเนี่ยมันง่าย
อืม ใช่ เขาก็ยอมรับ
เขามาปรุงแต่งเพิ่มแค่
เขายอมรับ
ใช่
นั้นเอง
มันก็เลยง่ายไงเขาก็เลยแบบเขาก็ยกเครดิต
อ่า
เอาจริงๆอย่างผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลเชียร์ลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็คือความคาดหวังตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมมาเนี่ย
ให้คล็อป อ่า
ผมขอแค่ว่าติด1ใน4ติด
อืม
top four ไปเล่นแชมเปี้ยน
คือเอา
อ่า
ลีกก็พอ
เราดูกันอย่างนี้เดียวคือจะเก็ต สล็อตเนี่ยอันนี้สล็อตเอาจริงๆแกไม่ใช่โค้ชชื่อดังเลยนะใช่ไหม
มาจากเฟเยนูร์ด
เออ
ใช่เป็นโค้ชที่แบบ
ที่ ฮอลแลนด์
อืม
ก็โปรไฟล์ก็ดีแต่ว่าถามว่าชื่อดัง
ระดับกลาง
ที่พาทีมได้แชมป์
ระดับ
อืม
ที่มันได้แชมป์อะไรเงี้ยทีมเขาเฉยๆชื่อเขา
เออ
เฉยๆแต่พอมาอยู่ลิเวอร์พูล
ก็ อืม
ตอนมาแรกๆเนี่ยพี่ยังมองมาลิเวอร์พูลจะไหวเหรอจะไหวเหรอ
จะรอดไหม
เขาเป็นโค้ชคนแรกจาก
เออ
ทางด้านของ เนเธอร์แลนด์ใช่ไหม
เนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัม
ที่ว่า ทำทีมได้แชมป์นะฮะ
เราได้แชมป์ในปีแรกด้วย
อ่า
นะครับ
ต่อจากอะไรนะโจเซ่มูรินโญ่
ใช่
อ่า
ที่มาคุมเชลซีใช่ไหมตอนนั้นน่ะต่อจากอันเชลอตติก็คุมเชล
อ่า
อ่า
ซีเหมือนกัน
อืม
คนที่สามที่ได้แชมป์นะผู้จัดการทีม
แล้วก็ ใครนะเปเกนี่อ่ะที่มาคุมแมนซิตี้
ไปเยกินี่แมนซิตี้
อ่า
ที่คุมปีแรกแล้วได้แชมป์
อ๋อปีแรกได้แชมป์5คน
อ่า
นะครับแต่ว่าคือเป็นผู้เล่นเป็นไม่ใช่ผู้เล่นดิเป็นโค้ชที่อายุน้อยที่สุด
อ่า
รองจากทางด้านโชเซ่มูรินโญ่เชลซีกับเคนนี่เดลกิตตอนแบ็กเบิร์นได้แชมป์
อืม
นะครับ46 ปีอายุเท่าผมนะฮะ
แล้วก็มีอีกคนนึงอะเป็นโค้ชปีแรกไม่ใช่เหมือนกันเหรออโมริมอะ
อ๋อ
<laughs> เอาโมรินปีแรกไปไหน
น่าเห็นใจเขานะ
<laughs> ได้ใจ
น่าเห็นใจ
เอาน่าเห็นใจใช่โอ้โหถ้า
เอ๊ะคุณพูดเรื่องแมนยูไอ้ลิเวอร์พูลอยู่คุณไปพูดแมนยูเดี๋ยวแฟนแมนยูเข้ามาด่าเรา
เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงเขาเมื่อวานเขาก็เตะเหมือนกัน
หักมุกไงก็หักก็เขาก็เกือบตายอะเมื่อวานเนี่ย
แล้วก็มีการถกเถียงกันเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับคุณพี่แจ็คกี้อดิศรพึ่งยาก็ออกมาอธิบายแล้วอธิบายอีกนะฮะว่าไอ้2สมัยกับ20สมัยมันเป็นยังไงนะครับ <laughs> เด็กสมัยใหม่ก็บอกเฮ้ยคุณพรีเมียร์ลีกคุณแค่2สมัยนะ
<laughs> เออ
ของคนอื่นเขาต้องได้ตั้งหลายสมัยคุณมาตื่นเต้นอะไรเนี่ย
มา ว่าเราเอาบุญเก่ามากิน
เออ
แล้วก็มีแบบ
เออ
influ ท่านหนึ่งนะครับผมจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้จัดรายการน้องต้นบอกก็บอกว่าสมมุติว่าถ้า แม่คุณน่ะ ชื่อเนี้ยแล้วก็เปลี่ยนชื่อแหละยังเป็นแม่คุณอยู่หรือเปล่านะฮะ
เอ้
<laughs> เขาพูดถึงว่า
ก็แอบเจ็บอยู่นะ
โอ้ย
ลีกสูงสุดอะ
โอ้ย
ลีกสูงสุดมันก็คือลีกสูงสุดเนี่ยนึกภาพออกไหม
ใช่ อ่าฮะ
ลีกสูงสุดก็คือลีกสูงสุดเมื่อก่อนเขาอาจจะเรียกดิวิชั่น1หรืออะไรก็ตาม
ครับ
ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นพรีเมียร์ลีกมันก็คือลีกสูงสุด
ถูกต้องก็ลีกสูงสุดอ่ะเอ้ย
<laughs> เอ้ย
เอ้ย <laughs> ตก
อันนี้แฟนลิเวอร์พูล
สะดุ้งหมดเลย
โอ้แฟนลิเวอร์พูลมาพูดกัน
หันซ้ายก็ใช่หันขวาก็ใช่
นะฮะ
ก็สรุปแล้วก็คือ20สมัยเท่ากันนั่นแหละ
จ้ะ
ใช่
จ้ะ
อาจจะนับ21ในฤดูกาลหน้าหรือเปล่าไม่รู้
จ้ะ
เออก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันเออถ้าเป็น21นะ
จ้ะ
การเป็นแชมป์เนี่ยก็ถือว่ายากแล้วแต่การรักษา
อืม
เออ
แชมป์เนี่ย
นี
ยากกว่า
ยากกว่านะครั่บเออก็ต้องดูกันต้องบอกว่าก็เป็นความชื่นมื่นนะที่ไทยเขาก็มีเริ่มมีรถแห่ใช่ไหม
จริงๆไอ้แห่ มาก่อนล่วงหน้าแล้วนะ
เออ
โอ้ยเขาเตรียมหลายที่เลยนะหลายที่เตรียมนะอย่างเนี่ยวันนี้เพิ่งได้รับแจ้ง
เออ
คือ
มา
ตอนแรกเตรียมรถแห่ตั้งแต่ตอนอะไรนะคาราบาวครับ
อืม
อืม
แต่ผ้าป่าคว่ำแล้วผ้าป่าคว่ำ
ล้มเลิกไปก่อน นี่แต่นี่เพิ่งได้รับแจ้งมาจากจังหวัดชัยนาท
ครับ
บอกจัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มรถนี่เตรีย
อืม เออ เออเตรียมแล้วเพราะว่าครั้งที่แล้วเขาทำจัดใหญ่นะเออ
มเลย ใช่ก็ไม่ได้จัด
อ่ะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะฮะคุณจักรพันธ์นะครับเขาบอกว่าฤดูกาลหน้าคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตจะพาลิเวอร์พูลได้แชมป์อะไร อีกไหมอะไรเงี้ยแฟนลิเวอร์พูล น่าจะ
ก็ต้องมีติดไม้ติดมือสักหนึ่งถ้วยอ่ะอย่างน้อย
ใช่เหรอ
เออ
ใช่
แล้วครับแล้ว
ผมหวังปีหน้าผมหวังนี่เลยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลย
<chuckles> ไอ้ยา
เออ
ถ้วยใหญ่ของยุโรปเลย
นี่ คิดใหญ่จัดใหญ่
แล้วก็มาอีกครับคุณจักรพันธ์บอกว่าถ้าอาร์เนอร์เลือกซื้อนักเตะเองในฤดูกาลหน้าทั้งสามท่านคิดว่าลิเวอร์พูลจะเป็นแบบไหนครับ คือก่อนอื่นก็ต้องหาคนมาแทนเทนต์ก่อนนะคือเอาง่ายๆว่าเทนต์ไปเนี่ยมันก็ต้องนั่นแหละเพราะว่าเทนต์ก็เป็นสารพัดประโยชน์ของจริงด้วยนะ
เห็นไปแน่ว่างั้นเถอะ
ดูทรงแล้วก็น่าจะไป
จริงๆแล้ว ไป
ไปอยู่แล้ว
น่าจะไปอ่ะ เออพี่มาลิกฤดูกาลหน้าของจริงเออ
ไม่อยากจะมีเด็กปั้นขึ้นมาแทนอยู่ไง
เด็กใน academy มีไหมตอนเนี้ยดีๆขึ้นมาเนี่ยของลิเวอร์พูลเองอะ
ก็มีทรงอยู่แต่ว่า
เออยากนะครับ
ก็ต้องซื้อตัวที่มันเอามาเล่นได้เลย
คุณจักรพันธ์เขา
อย่างแบ็กซ้ายก็ต้อง
ไม่คุณ
ก็
เสริม
ไม่คิดจะดันเด็ก academy ขึ้นมาสูงๆอย่างอาร์เซนอลเขาก็ดันขึ้นมานะ แมนยูเลยเขาก็ดันมาเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ย ชลบุรีเนี่ย <laughs> โยกไปชลบุรีเลย
อ๋อ ชลบุรี
นัดสุดท้ายเขา เอาเด็ก academy ขึ้นมาเล่นเลยนะนัดสุดท้ายได้แชมป์ด้วยนะ
ไม่เขาใจเด็กเล่นนะเออ อันนี้ก็ดี
โชว์เลยโชว์ skill เลย
โชว์เลยอ่ะ 5-6 คนน่ะชลบุรีอ่ะแชมป์ลีก2อ่ะของไทยนะ
ไม่แน่ ผมว่าเออมันอย่างที่อย่างชลบุรีก็นโยบายเขาชัดเจนไงเขาไม่เอาแล้วเขาก็จะปั้นเด็กอย่างเดียวแล้ว
อืม ใช่
อย่างถ้าลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จนี่ก็ต้องควบคู่กันไปอะถ้าจะเอาเด็กมาด้วยก็โอเคลองดู
เออต้องปั้นนะต้องปั้นเด็กนะ academy อ่ะโถต้องดัน
คือถ้าจะสำเร็จเลยเนี่ยก็ต้องทำเหมือนแมนซิตี้ไง
อืม
ซื้อสะบั้นหันแหลกเลย
เอาเขาเรียกว่า ใช้เงินแก้ปัญหา
<laughs> ใช้เงินเป็น
เออ
ใช้เงินแก้ปัญหาไงซื้ออย่างเดียว
เออ
ที่บ้านมีบ่อน้ำมัน
<laughs>
ไม่ถ้าลิเวอร์พูลไม่ซื้อนะผมว่าก็ว่าจบเหมือนกัน
ต้องซื้อนะ
เพราะว่าฤดูกาลหน้าเนี่ย
บางอย่างมันต้องซื้อบ้างอะแหละ
ฤดูกาลหน้าเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยเขาจะเอาแน่เพราะตอนนี้เขาเริ่มฟื้นแล้วของคุณนี่
เริ่มฟื้น
พูดไปเลยว่าเข้ารอบ FA ครับไปแล้วรอบชิง
เข้ารอบชิงเลย
รอบชิงเลย
เออ ก็จะ
เมื่อวานก็ตบฟอเรสต์ไป 2-0
ถ้วยนี้พี่ขอ
เออ คุณถามพาเลทยัง
โอ้ยพาเลทไม่ต้องถาม
เออ
แต่ไม่แน่นะประมาทไม่ได้นะ
เออเออ
ฟุตบอล FA ครับ นัดเดียวรู้เรื่องอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นได้
ใช่ใช่
ใส่
เสมอนะ
ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้ง
ใช่เพราะต่างคนก็ต่างไม่กลัวใครแล้วอ่ะมาถึงรอบชิงอ่ะใช่ป่ะ
ครับ
คุณจะเกรดไหนผมเกรดไหนไม่รู้แหละ
นะครับ
ไม่แต่จริงๆผมว่าไอ้ตัวลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องเสริมมีที่มีอยู่ที่เซ็นสัญญาไปก็ต้องเสริมมาช่วยเพราะว่า
เสริม ต้องเสริมดิ
มันชิงหลายถ้วยไง
ก็ใช่ที่
อย่างที่ผ่านมาเมื่อ3
คุณต้อง
สัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็ลุ้นยังลุ้น4แชมป์อยู่เลย
rotation ตลอดอ่ะ
เอาง่ายๆว่าคือตัวผมก็พูดกับพี่เอ็กซ์พูดกับรายการตลอดว่าที่เขาไม่ซื้อช่วงกลางฤดูกาลอ่ะเพราะว่ามันติดไอ้3-4ตัวนี่แหละที่ยังไม่เซ็น
ยังกักอยู่ไงยังกักอยู่
ยังไม่ต่อเพราะว่าไม่รู้กันจะใช้เงินยังไงไงเ
ยัง
เออ
พราะว่าไอ้
กักไง
จะเสริมตรงไหน
3-4 ตัวเนี่ยมันจะเรียกเงินเท่าไหร่เรายังไม่รู้อ่ะ
เออ
มันกักอยู่
เกิดไปซื้อมาไม่มีเงินจ่ายพวกโมซาร่าหรือว่าเทนต์อเล็กซานโดอาร์โนเงี้ยหรือว่าไอ้ฟานไดอ่ะเทนไปแล้วฟานไดอย่างเงี้ยคือเขา
ฟันโอ้โหแล้ว
อืม
ต่อกันมาอย่างเงี้ย
เขาจ้างแพงด้วยนะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายเท่าไหร่
แล้ว ปีกอย่างโมซาร่าอย่างเงี้ยถ้าไปแล้วใครจะแทนใช่ไหมฮะ
นะอ้าว
เห็นได้ฟันไดนี่ค่าตัวสัปดาห์ละ
นะครับ
400,000
400,000 ปอนด์แพงกว่าซาร่าอีกนะแพงกว่าโมซาร่าอีกนะ
ตอนเนี้ยไม่น่าเชื่อนะ
ซาร่าก่อน
<laughs> เพราะ
เซ็นสัญญาต่อสัญญานี่เท่าไหร่นะ350,000โดยประมาณ
ต่อ 350,000ป่ะ
ไม่คือซาร่าเนี่ยเขาไม่เปิดเผยเพราะว่าผมว่ามันมีดีลลับๆอีกเยอะ อย่างฟานไดเขาก็ได้ของเขาฮะแต่ซาร่าเขายังมีสปอนเซอร์มีเรื่องนู้นเรื่องนี้อีกอะผมเขาบอกว่าคาดการณ์ว่าเป็นล้านนะต่อสัปดาห์นะไม่ใช่400,000นะเป็นล้านนะ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดเดียวขออนุญาตนิดเดียววกกลับมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยเรื่องไอ้เนี่ย
อะไร
เรื่องเจมี่วาร์ดี้อ่ะ
เออ
อ่า
ที่เกษียณจาก
ของ
ที่อำลา
ของเลสเตอร์นะฮะ
อำลาเลสเตอร์
เออ
มันมีโพสต์ขึ้นมานะซอตายอ่ะ
ว่า
โพสต์คู่กับเจมี่วาร์ดี้นะ
อ๋อที่คุณบอกว่าอาจจะมาบุรีรัมย์
จะเอามาบุรีรัมย์เหรอ
เป็นไปได้เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้นะฮะ
ที่อาทิตย์แล้วที่ผมพูดอ่ะ
ไม่เพราะว่า King Power Connect ไงที่คุณบอกว่า
เขาใช่ไง
สปอนเซอร์เขานะ
เจมี่วาร์ดี้อ่ะ
นะเป็นไปได้เป็นไปได้
เพราะ รอติดตามรอ
ไม่
เราติดตาม
ลุ้นเอา
ก็มาก็ดีก็เป็นสีสันด้วย
ถ้ามาก็ดีอ่ะ เป็นเรื่องที่ดีเลยนะ
แล้วด้วยสภาพร่างกายเขายังเล่นได้อยู่
เล่นได้แล้วเล่นไทยลีกเขาเล่นได้สบายเลยแหละ
สบายเลย
ก็สีสันดีซอต่ายโพสต์รูปคู่นะแต่ไม่รู้ไปถ่ายตั้งแต่ตอนไหนอะไร
นะครับ
ไม่
ยังไงนะแต่โพสต์นี้ขึ้นมา
คือตอนนี้ ลิเวอร์พูลแชมป์สมหวังแล้วนะครับผมก็ยังหวังต่ออีกให้โมซาร่าได้บัลลงดอร์
นี
ก็ต้องคุณต้องเขี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงตกรอบนะฮะต้องฝั่งพึ่งอาร์เซนอลเขี่ยปารีสตกรอบอะไรอย่างเงี้ยมัน
่
นี่
ถึงจะเป็นไปได้เพราะว่ามีคนอยู่ในปารีสเขาลุ้นอยู่
ใช่
หลายคน
เดมเบเล่หรืออะไรนะ
นั่นนะฮะอ้าว
เดมเบเล่แล้ว
ก็ ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์นี่เขามีร้านหนึ่งจังหวัดลำพูนนี่เขามีคนส่งมาติ๊กเกอร์ส่งมา
ทิงเกอร์
ให้กินฟรีนะ
นี่มา
นี
ข้าวมันไก่สาม
่
เลยข้าวมันไก่สามเซียน
เซียน กินฟรีวันนี้นะครับท่านผู้ชมยังมีเวลานะที่กี่โมงบ่ายสอง
ยัง ไปทันอยู่นะ
รีบรีบรีบไปเลย
ใครอยู่ลำพูนไปนะใครอยู่กรุงเทพก็ทันนะ
เตรียม
เนี่ย
ไปยังไงไปยังไง
ไว้กี่
จับเครื่องบินไฟเนี่ยไปนี่แล้วไปลงเชียงใหม่
ไปลงไหน ลงลำปางลงลำพูน
ไปกินข้าวมันไก่ฟรี 2จานอะนะ
ลำพูนไม่มีสนามบิน แล้วก็ไปนั่งรถจากสนามบินไปลำพูน
ไม่ ต้องถามพี่เจ้าของร้านเขาว่าเขาเตรียมไว้กี่ตัว
เอ้ยเขาบอกวันนี้เต็มที่เลยวันนี้ใครแต่มีข้อแม้เดียวใส่เสื้อลิเวอร์พูลไป
เต็มที่ เสื้อลิเวอร์พูล
ผมก็กินได้เลยดิ
คุณไปเลยนี่คุณไปจองตั๋วเลยเดี๋ยวบุ๊กใน
เก็บไว้ก่อนนะครับพี่
นี่เลย
ก็ข้าวมันไก่สามเซียนนะอยู่ที่ตำบลหนองหาน อำเภอเมืองลำพูนนะ เป็นปั๊มปตท.
ชาวพี่น้องจังหวัดลำพูนอำเภอหนองหาน
แล้วเขามีอะไรนะ
เชียงใหม่ใกล้ๆก็ไปกินได้
ไปได้ลำปางก็ใกล้ได้น่านก็ไปได้
ลำปางเนี่ย นั่ งรถม้าไปเลยไม่ต้องกลัวร้อน
<laughs> นั่งรถมาแล้วด้วย
ก็ลำปางจากมาลำพูนก็ประมาณ 70-80 โลได้ไหมได้
ได้โดยประมาณ
เชียงใหม่มาลำพูนนี่30 กว่าโล
ถ้าออกก็ออกตอนนี้เลยแหละได้กินทั้ง
ใกล้ๆกัน
ทันนะเนี่ยยังทันอยู่นะมาได้นะ
3จาน <laughs> นะครับ
มันจะเป็นการกินข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดในโลก
เฮ้ยข้าวมัน
วันหนึ่ง
เขาบอกว่าในร้านเปิดเพลง
ไก่
You Will Never Walk Alone ด้วย
You never walk alone
มีถ้วยด้วยนะมีถ้วยแชมป์วางอยู่หน้าร้านเลยนะ
<laughs> มีถ้วยด้วย มีเปิดเพลงด้วย
โอ้โหชื่อเจ้าของร้านชื่อคุณอะไรเนี่ยจำได้ไหม
นะฮะ เดี๋ยวนะฮะเจ้าของร้านเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง คุณปริญญาณวันเพ็ญนะครับเจ้าของร้านเขาบอกว่าเป็นแฟนตั้งแต่ยุคคิงเคนนี่หรือเคนนี่เดลกริดเอ้ยก็น่า
ก็ผู้สื่อข่าว เคนนี่เดลกิช
โอ้
จะรุ่นเรา
ใช่นี่แหละดูแหละรุ่นอะไร
นะฮะ เคนนี่ แล้วครับแจกฟรีคิดเรื่องแจกฟรีมานานแล้วนอน
1 วัน
เอาเท้าไก่หน้าผากกิน <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นนะเอามือไก่หน้าผากกินเอ๊ยยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ ยก็ไปก็มีน้องเนี่ยเขาจะจัดชุดไว้เลย
ใคร เนี่ยจานประมาณนี้เลยนะ
จัดชุดประมาณนี้เลย
ก็ไม่น้อยนะก็คือเหมือนขายอ่ะเหมือนขายอ่ะได้อิ่มอ่ะ
ก็โอเคเขาพอได้อิ่มอ่ะพอได้อิ่มอ่ะ
นะ
นี่ลิเวอร์พูลนะครับมี
มีของ
นี่อันนี้น้องแฟนบอลไปกินแล้ว
อันนี้แฟนมากินเหรอ
นี่แฟน
เขาก็บอกว่า
ลูกค้าไปกิน
เนี่ยก็ใส่เสื้อลิเวอร์พูลแล้วก็อุดหนุนพี่เขาซื้อกลับบ้านไปอีก2 กล่อง
อ๋อนี่ช่วยอุดหนุน
ช่วยอุดหนุนด้วยแล้ว
แฟนลิเวอร์พูล
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะเปิดให้กินฟรีวันที่ชูถ้วยจริง
วันที่ไหนนะ
วันที่เขาชูถ้วยจริงก็
วันที่ชูถ้วยจริงอ่ะวันที่เท่าไหร่อ่ะแต่
25
25 กับพาเลท
ว่า เดี๋ยวเขาดูรอดูสปอนเซอร์ก่อนถ้าเขามีสปอนเซอร์เขา
แสดงว่านับจาก
ได้มันได้มากขึ้นเหรอ
อีก 4นัดที่เหลือเนี่ยนัดหน้านี่ไปเยือนเชลซีก็ต้องตั้งแถวเกียรติยศ
ใช่ครับ
ปรบมือให้กับแชมป์
ใช่ใช่ใช่
อาร์เซนอลก็ต้องตั้งนะถ้าตามธรรมเนียมแล้วก็ยังคงต้องตั้งทุกทีมอะที่เราไปเจอ
ตั้งเนี่ย ต้องตั้งดิต้องตั้ง ถ้าไปเยือนนะ
ตั้งจนแมตช์สุดท้ายแล้วแมตช์สุดท้ายเตะในแอนฟิลด์ด้วย
แค่แอนฟิลด์ไง
บรรยากาศก็ยิ่งจะคึกคักขึ้นไปอีก
คึกคักเลยแหละวันนั้นน่ะสุดเหวี่ยงอะบอกเลย
นะฮะก็ฉลองอย่าง เรียกว่าอะไรนะที่ว่าตั้งขบวนอย่างเป็นทางการที่อังกฤษก็คงต้องเป็นวันที่26เนาะ
26
เพราะ
ใช่
เลยเตะ 25
25รับถ้วยก่อนใช่ไหม แล้ว26ก็ตั้งขบวนฉลอง
ปิดเมืองอ่ะวันนั้นอ่ะ
แล้วประเทศไทยจะได้เห็นไหม
เห็นที่
เดี๋ยวเราทำข่าวมาให้ดู
เห็นมีภาพเพราะภาพจากพวกสำนักข่าว
มีภาพข่าว
AP Reuters อะไรเนี่ยส่งมาให้ตลอดแหละ
นะฮะเดี๋ยวมาให้ดู ที่ไทยเองก็เดี๋ยวไปดูนะตามต่างจังหวัดอย่างน้อยก็นี่แหละ
มีแน่ๆมีแน่ๆ
เพราะว่า แฟนบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยประเทศไทยก็เยอะ
ชัยนาทอ่ะ
เยอะ
เยอะ
ทั่วประเทศมีทั่วประเทศจริง
นะฮะ
เยอะไม่น้อยหน้าแมนยูเลยแหละ
ก็เอางี้จังหวัดไหนที่จะมีขบวนถ้วยแห่หรืออะไรกันแล้วแต่ของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับแจ้งเข้ามาใน
<laughs>
inbox นี้ได้เดี๋ยวถ้า
เดี๋ยวจะไป ถ่ายส่งมาก็ได้
หรือถ่ายแล้วส่งมาทาง
เดี๋ยวให้พี่ๆสติงเกอร์เขาทำข่าวเก็บรวบรวมมา
inbox ให้เรานี่แหละ เดี๋ยวพี่จะส่งสติงเกอร์ที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆนะผู้สื่อข่าวพิเศษเนี่ยไปถ่ายทำให้
นะฮะ
แล้วก็ส่งมาเป็นสเก็ตข่าวมั่งเป็นคลิปต่างๆเฮฮาสีสันเนี่ยส่งมาได้หมดเลยสนามข่าวกีฬาก็เอามาเล่นได้
บอกเซียนสปอร์ตนี่ก็ได้
เซียนสปอร์ตได้
น่าสนใจน่าสนใจนะครับ
นะใครมีก็แจ้งมานะครับยินดีเลย
อ้าว
แล้วเมื่อวานมีเตะอีกคู่หนึ่งพรีเมียร์ลีก
อ่ะ
อ่า
เหมือนกัน
อ่า
แมนยูอ่ะ
แม็กก็แมนยูไง
ไม่แมนยูเกือบหลับ
ก็เกือบดิเกือบดิ
เกือบดับเออเกือบหลับแต่กลับมาได้
แต่กลับมาได้ กลับมาได้ตอนเขาเหลือ10 คน
เออ
แล้วฮอยลุนยิงใช่ไหม
ใช่
ฮอยลุนปกติไม่ค่อยยิงนะ
13 นัดครับไม่ยิงมาแล้วนะฮะแล้วก็มายิงนัดนี้
แล้วยิงนาทีที่เท่าไหร่
เอทดเวลา
9
ทดเวลาแล้ว
ด้วย
เขาทดเวลา
9 นาที
9 นาทีแต่มายิงทดนาทีที่6
อีก3 นาทีจะหมดทดเวลา
นะครับ ก็ต้องบอกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้แล้วคือคนก็ไปคิดว่าเฮ้ยแมนยูอาจจะเก็บตัวหรือเปล่าอะไรไม่ใช่เลยนะฮะเขา
ส่งตัวเต็มไหม
ตัวจริงเต็มแม็กเลย
เอาตัว
ตัวจริงป่ะ
ก็เอาเต็มแม็กเลย
ฮะ
จริงป่ะ
ตัวจริงดิ
พี่ไม่ได้ดูนะเอา
ตัวจริงเพราะว่าเขาบอกว่าต้องการทดลองทีมนะครับเพื่อจะไปใช้กับแอดบิลเบาในยูโรป้า
ในรอบรองยูโรปาลีก
<laughs> ใช่รอบรองยูโรป้า
โอ้โหจะโดนบิลเบาหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้ถ้าเป็นสเกลของบิลเบามาในรูปปากนี่แหละโอ้โหเล่นอย่างนี้เหรอเล่นกระบวนวัดอย่างนี้แล้วคุณจะมาเล่นกับผมอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
นี่ถ้าบอลมันไม่เหลือ10คนจะยิงได้ไหม
นั่นแหละปัญหาตรง
ก่อน
เออ
ยิงได้ไหมก่อน
นี้แหละ
นี่แล้ว
ขนาด10 คนมึงยังยิงไม่ค่อยได้เลย
เออทำไมมัน
ยังมาได้ตอนท้ายเกม
มาได้แบบคุกคลิกคุกคลิก
ฝืดนะมันมาฝืดอย่างนี้อ่ะ
เออคลิกด้วย คุณเซียนปุ๊กไม่กล้ามาเลยนะครับเอ
เซียนปุ๊กป๊อตไปแล้ว
อ
เขาบอกเขาตอนเขาบอกเขาจะกลับไปเป็น14ครั้ง16 15อะไรนั่นแหละ
ให้มันจบ อย่า17แล้วกันเอาง่ายผมเป็นกำลังใจให้ถ้า
เออ เออ
17นี่สุดท้ายของท้ายสุดแล้วนะเพราะอีก3 ทีมมันไปแล้วไง
ที่ตกชั้นแล้วนะ เฮ้ยแต่
เขาก็ไล่บี้กันอยู่กับสเปอร์แหละ
ก็เขาเป็นอะไรนะเป็นเพื่อนกันเขาเป็น
เป็นเพื่อน
เพื่อนกัน
เพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
กันไงแต่ว่าบรรยากาศรอบแมนยูกับบิลเบาเนี่ยแมนยูที่จะเตะเจ้าบ้านอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรามีบรรยากาศให้ชมนะเฮ้ยจริงๆผมส่งผู้สื่อข่าวไป
เดี๋ยว น้องแตนไปน้องแตนไปนะครับ
น้องแตน
ไปเองเลย
น้องแตนเขาลงทุนควักเงินเองนะครับเพื่อจะไปดูเองเลย เขามีเงินเก็บทุกทีเขามีเงินเก็บอยู่
ก็แสดงว่าตอนนี้แมนยูเขาหวัง ที่จะไปชิงชนะเลิศ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เพื่อที่จะบายพาสไปเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ใช่
ปีหน้า
ถ้าเกิดได้แชมป์
อันนั้นเป็นความหวังสุดท้ายของเขาครับเพราะไม่งั้นคุณจะต้องเล่นพรีเมียร์ลีกลีกคัพกับ
ฤดูกาลหน้า
FA คัพ3ถ้วยเท่านั้นปีหน้า <laughs>
โอ้โหแล้วมันยากอะเด้ ต้องดูฤดูกาลหน้าว่าเขาจะปรับยังไงเท่านั้นเองอะ
ไม่ถ้าสมมุติเนี่ยมันจะตลกร้ายถ้าเกิดว่าทีมอังกฤษเนี่ยไปชิงกันเองอย่างสเปอร์ถ้าผ่านโบโดกิมได้
ก็ดีก็จะโอเค
โบโดกิมนี่ไม่หมูนะ
สมมุติถ้าผ่านได้ใช่ไหมฮะแล้วก็แมนยูถ้าผ่านบิลเบาได้ไปเจอกันในนัดชิง
อ่า อ่า จริงแล้วโดน
แล้วแมนยูแพ้ทางสเปอร์ช่วงหลังๆ
เออ
ถ้าเกิดแพ้อีกโอ้สงสาร
อาจจะโดน
คือ
น่าสงสารน่าสงสาร
ไม่แต่พี่เป็นห่วงว่าสเปอร์จะไม่ผ่านโบโดกิมมาเด
เออ
โบโดกิมนี่ดูลองดูสถิติเขากว่าจะเข้ามารอบนี้ได้นี่ไม่ธรรมดานะทีม no
เออ
ตบทีมใหญ่ๆด้วย
name อย่าง
แล้วแถม
ทีมจากนอร์เวย์เนี่ยมันไม่มีอะไรดูเหมือนไม่มีอะไรเนี่ยเข้ามาถึงรอบรองได้อะเอาดิ
เออ แล้วก็
ทีมจากอิตาลีก็โดนโบโดกิมตบ
ใช่
ร่วง
ใช่
แล้วสเปอร์ตอนนี้สภาพทีมยังไม่ค่อย
ลงมาแล้ว
ยังตุปปะตุเป๋อยู่อ่ะ
เขาเก็บตัวไว้เตะรอบรองหรือเปล่า
ไม่น่าจะเก็บ <laughs> ดูแล้วสภาพกัน
ไม่ เก็บนิดหน่อยเก็บนิดหน่อย
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วคือตั้งแต่ท้ายๆต้นเล็กสองประมาณเนี้ยเขาก็เป๋มาตลอดเลย
ครับ
ครับ
ตัวเจ็บมาตลอดเยอะแยะ
อ้าวแมนยูก็น่าจะแต่ว่าเป็นเรื่องยากเพราะว่าบิลเบาเขามี passion ไงเพราะว่า
อ่า
เขาชิงสนามนะสนามบิลเบานะปีนี้บิลเบาเป็นเจ้าภาพในรอบชิงของยูโรป้านะครับ
รอบชิง อืม
ก็เลยค่อนข้างยากแล้วก็มีคุณจักรพันธ์ถามมาว่าเชลซีจะได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกไหมมันยังมีฟิออกับเบติสอยู่นะ
อืมมีฟีออด้วย
ถ้า เอ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่เดี๋ยว ถูกแล้วฟิออกับเบติสนะคุณไอคือทางด้านเยอร์กาเด้นเนี่ยผมว่าเชลซีก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่แต่ว่ามันจะไปเจอฟิออกับเบติสเนี่ยเบติสนี่ก็น่าจะโหดอยู่
น่าจะผ่านได้ ก
นะฮะใน็บ้าน
เคี่ยวลากดินอยู่เหมือนกันนะฮะดูเบ
ใช่ครับเบติ
อืม
ติสเนี่ย
สนะฮะ อ้าว มาเป็นเรื่องอะไรครับคุณธีระครับเราจบบอล แมนซิตี้ไม่ต้องอะไรมากกันละ
นี่มาฮิวใจเขาหน่อยฮิวใจ
แมนซิตี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว
เอ
เขาหน่อย
ไม่มีอะไรก็ชนะโถทีมผมก็ชนะ
าเขา
เข้าชิงชนะเลิศ FA ครับ
นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปง่ายๆ 2-0
เขาชิงกับฟอเรส
ก็ไปชิงกับ
เอ้ยพาเล
ไปชิงกับ
วิลล่าเอ้ย
ส
คริสตัลพาเลซ
ไม่ใช่ คริสตัลพาเลซชนะวิลล่ามา
จะไปฟอเรสอีกแล้ว
3-0
โอ้ฟอร์มบอลถ้วยนี่เขาร้อนแรงนะไอของคริสตัลพาเลซเนี่ย
ก็
ใช่ก็แต่ก็ถึงบอกไงบอกว่ามันประมาทไม่ได้นะ
ตบวิลล่า 3-0
ใช่
ไอ้ฟุตบอล FA คัพเนี่ยคือฟุตบอลนัดเดียวอ่ะน็อกเอาท์อ่ะ
เออ
คือไม่ว่าคุณจะใหญ่แค่ไหนผมเป็นรองแค่ไหนไอ้ทีมรองอ่ะมันวิ่งสู้ฟัดมันไม่ยอมอยู่แล้วแหละ
ไม่ แต่ฟอร์มเรือใบสีฟ้าเนี่ยกลับมาแล้วต้องเอาแล้วแหละต้องเอาสักถ้วยตีมือแล้วเป๊ปอ่ะ
อืม
มันเขาคือมันก็ต้องเอาอ่ะมันไม่เอาไม่ได้แหละแต่ว่า มันก็ยากไง
แล้ว top four นี่ก็ต้องกอดแน่นๆด้วย
ใช่
อืม
ถึงแม้ว่าปีนี้ ปีหน้าพรีเมียร์ลีกจะได้โควต้า5 ทีม
5 ทีม
ถูกไหมฮะ
ถูก
แล้วถ้าเกิดยูโรป้าได้ทีมจากอังกฤษเนี่ยก็จะเป็น6ทีมเลยนะ
ก็เอาง่ายๆแล้วกันอย่างตามที่เราคุยกันไว้อะก็ลิเวอร์พูลเอาพรีเมียร์ลีกไปใช่ไหมแมนยูเอายูโรป้าลีกแมนซิตี้ก็เอา FA คัพนิวคาสเซิลก็เอาลีกคัพไปจบ ตกลงกัน
อาร์เซนอลแชมเปี้ยนลีก
อาร์เซนอลแชมเปี้ยนลีกทีมหนึ่ง
โอ้โหขนาดนั้นเลย
พอ
สมหวังหมดเลย
สมหวังหมดเลยพอสบายใจกันทุกคน
ไม่มีใครเป็นครองแชมป์ท่าน
เออ
ใช
รอง
่
ก็เอาใจช่วยนะเอาใจ
เออครับ
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
ช่วยเพราะว่าได้มาแล้วได้มาแล้ว
สบายใจแล้วสิ
สบายใจแล้ว
จาก4 ถ้วยนะไม่ใช่ตอนแรก
นะครับ
ก็ไม่เป็นไรก็มันเหนือความคาดหมายมาแล้วไงพี่
ยังมีแขวะ
<laughs> อย่างน้อยได้ถ้วยก็ยังดี พลาดมามืดมาเยอะแล้ว
เราดียังไม่ได้สักถ้วยเลย
อย่าแพ้ปราสาทเรือนแก้วก็แล้วกัน
โอ้โห
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะขย้ำไม่หนำเลย
อยู่งี้เลย
ปาเลตนะครับ
อ่ะ
อ้าว มา ต่อกันที่โฟซีรีส์นะครับฝากไว้นิดนึงก่อนเราจะลาจากกันไปนะครับโฟซีรีส์กีฬานักเรียนบาส
โฟซีรีส์
3x3 ตอนนี้ ก็เราก็ส่ง คุณพัสนพนะฮะเซียนเอกไป
ล่องใต้
ล่องใต้ตะเวนหาช้างเผือกนักบาส
ตัวตึง
ตัวตึงนะครับล่องใต้
มือยัดห่วงทองคำ
อันนี้ต้องเรียนอะไรนะฮะ สุราษฎร์พิทยา
เห็นบอกมี นาบิลอาฮานลงมาเล่นบาสด้วยเหรอ
<laughs> สูง สูง196อ่ะ
บาสเนี่ยคุณณัฐวุฒิในฐานะคุณเป็นนักบาสเก่าเนี่ยแป้นบาสเนี่ยสูงเท่าไหร่จากพื้น
เฮ้ย
ระยะจากพื้น
เอาละ จำไม่ได้ <laughs> จำไม่
จากพื้น
ถึง 5 เมตรไหมพี่
ได้ ไม่ถึงไม่ถึง
เฮ้ยไม่ใช่มันต้อง
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึง
อยู่เนี่ยจากถึงแป้นเนี่ยสูง
ไม่ถึง
2 เมตร
3
เอ้ยผมต้อง
2-3 เมตรได้ไหม
search แล้วแหละผมไม่รู้เหมือนกันผมเล่นอย่างเดียว
ไม่2น่าจะเกิน
2-3 เมตรได้ไหม
เกินสามประมาณ3เมตรกว่า
ใครรู้ท่านไหนรู้แจ้งลงมาหน่อย
น่าจะ3 เมตรกว่านะครับ
เนี่ยแล้วน้องเนี่ยโดดนิดเดียวถึงแป้นแล้วเนี่ยแสดงว่าตัวสูงจริงอ่ะ
นะครับเดี๋ยว
196 เซนใช่ไหม นี่คนนี้ป่ะ
196 น่าจะใช่น่าใช่นะครับ
เดี๋ยวเขาก็กระโดดดังให้ดูได้เลย
เดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวเราจะมีสกู๊ปเต็มๆในสนามข่าวนะฮะ ลูกครึ่งหนุ่มตีนะครับ
เห็นบอกว่า2คนกลางเนี่ยแอดมินเราชอบ บอก
นะครับ
รูปหล่อ
เดี๋ยวได้เจอนะครับไม่รู้เขาสมัครทันหรือเปล่า <laughs> น่าจะสมัครทันอยู่นะน่าจะทันนะ
ทัน ก็เดี๋ยวประกาศผลวันพุธนี้แล้ววันที่ 30 วันที่ 30
วันพุธนะก็อวยพรให้ทุกทีมนะครับให้แบบว่าส่งเอกสารครบแล้วก็
ครบ
สมัครทัน แล้วได้อยู่ในสายที่ดีๆนะฮะ
แล้วก็จับสลากวันที่
เข้ารอบลึกๆ
จับสลากวันที่14 พฤษภาคมถ่ายทอดสดทางออนไลน์ Facebook Ch7HD และอะไรอีก Ch7HD Sport
อ่า
YouTube Ch7HD Sport แล้วก็ TikTok บักกะบู
นะครับ
ครบเลย
ครบเลยก็ลุ้นแค่จับสลากนี่ก็สนุกแล้วนะ
จับฉลากแล้วก็น่าจะแบบว่ามีการแบบว่าเปิดตัวผู้บรรยายด้วย ไม่ได้เปิดตัวหรอกลักษณะมันจะลากเราไปด้วย <laughs> สร้างงานอีกแล้ว นะฮะเอ้านะฮะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับบาส 3x3 นะครับน่าจะสนุกแน่นอนนะครับถ่ายทอดสดใน production แบบอลังการอ่ะ
อลังการงานสร้างอ่ะ
เหมือนถ่ายทีวีเอาง่ายๆนะฮะอย่าลืมติดตามชมกันดู
แล้วก็ วันพุธนี้ โอ้โหต้องบอกเลยนะใครเป็นแฟนแหมแฟนหงเนี่ย
แฟน
เออ
ห้ามพลาดไม่ได้กับเซียนสปอร์ตเลยนะ
ช่วยกันมาคอมเมนต์หน่อยนะแฟนหงส์ก็เดี๋ยวจะมารวมกันหมดแหละแฟนหงส์อ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยว ผมจะยกเวลาให้30 นาทีเลยเนี่ย คือให้
แฟนลิเวอร์พูล
สาวกของลิเวอร์พูลเนี่ยมากันเต็มห้องส่งเลย
ให้อิ่มอกอิ่มใจเลย
อิ่มอกเลยคุณบงคุณบีอะไรนี่มาหมดเลยเอามาอวยมาฉลองกันให้เต็มที่เลย
นะ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะไม่มีใครมาดูแล้วดูแล้ว <laughs>
จะให้มาแบบเต็มที่เลยคุณก็มาได้นะ
ได้ครับโอ้โหผมก็หวังแค่นั่นแหละอย่าง
ก็เดินจากห้องคุณมาตรงนี้แป๊บเดียวก็มาได้แล้ว
ก็อย่างที่บอกอะหวัง
<laughs> แล้วคุณจะงอแงอะไรนะ ขนาดเราอยู่ข้างบนเรายังไม่ว่าเลยเรายังเดินลงมา
ผมอยู่ตู้ชั้น 3ชั้น2ยังลงลิฟต์มาถึงห้องสตูได้เลย
ยังดีใจไม่หายเลยหวังแค่ top four เดี๋ยวได้แชมป์เฉยเลย
อ๋อดีใจเหรอ <laughs> เอา
โอ้ย
นะจบรายการแล้วเดี๋ยว
โอ้ ยเลิก
นะครับแล้วเดี๋ยววันพุธนะครับมาพบกันแฟนลิเวอร์พูลทั้งหลายนะครับมาพูดคุยกันเนาะ
วันพุธ
อยากจะทราบอะไรเดี๋ยวเราจะมี
ครับ
influ ทางสายลิเวอร์พูลมาด้วย
เออ
มี
แอดอาร์ตไป
สมาชิกของชมรมลิเวอร์พูลช่อง7ก็มา ที่ทำงานเราเนี่ยมากันครบ
นะครับ ใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์กันมานะครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนครับเจอกันวันพุธครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ